อือหือดูทุกคนก็วาดสวยใช้ได้นะ จะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าวาดเป็นก้อนเค้กกันนะฮะ แต่เราวาดเป็นแบบตัวอะไรไม่รู้ถือเค้กมาเลยนะ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกับผมอีกแล้วมิสเตอร์โครงกระดูกหูกระต่าย ไม่ใช่นะฮะ แต่เป็นมิสเตอร์อัครเดชใช่แล้วฮะสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะครับ ก็มีหลายๆคนเลยนะฮะที่อยากให้ผมนั้นลงคลิปเกม Pixel Painter เร็วๆ เพราะงั้นผมก็จะมาเล่นเกมนี้ให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม ก็จาก part ที่แล้วนะฮะเราก็ได้ทำการวาด Boyfriend ไปนะครับ กระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีเลยแหละ เพราะงั้นวันนี้เราก็ยังจะมาอยู่กันในโลกของ Friday Night Funkin' กันอีกครั้งนะครับ แต่ในเกม Pixel นะสำหรับตัวละครที่เราจะวาดต่อไปนี้ก็คือ Whitty หรือเจ้าหัวระเบิดนั่นเอง ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่โด่งดังภายในเกมนี้เลยนะครับผม เพราะงั้นเราจะไม่วาดเขาไม่ได้เลย โอเคฮะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกระดูกหูกระต่าย คนนี้ด้วยนะครับ โอเคฮะ เราไปหาห้องแรกกันเลยดีกว่า ไปกัน โอเคฮะสำหรับโจทย์แรกนั่นก็คือ ผี อือหือวาดวิตตี้ให้เป็นผี ผมนึกถึงร่างของกาเซโลนะฮะ เพราะงั้นเรามาเริ่มกันเลยฮะ โอเคฮะสำหรับโจทย์แรกนั่นก็คือโจทย์ผีนะครับ แล้วเราจะวาดยังไงให้เป็นผี สิ่งแรกที่ผมคิดก็คือร่างของกาเซโลนะฮะร่างผี แน่นอนเราก็จะมาวาดวิตตี้ร่างผีเหมือนกัน ซึ่งเอกลักษณ์ร่างผีของกาเซโลนั่นก็คือเป็นสีโทนเดียวทั้งหมดเลยนะฮะ ผมก็จะมาวาดวิตตี้ตัวหัวระเบิดนี้ให้เป็นสีโทนเดียวเช่นกันนะฮะ สีที่ผมจะใช้ก็จะเป็นโทนออกม่วงๆคล้ำๆนะฮะ แล้วก็จะมีแบบสะเก็ดวิญญาณลอยออกมาจากตัววิตตี้เยอะหน่อย เพื่อให้ภาพนั้นมันดูเท่ขึ้นนะครับ ภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมากถือว่าวอร์มมือนะครับผม ภาพแรก โอเค เราไปรับชมกัน โอเคฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ผี <laughs> ก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นผีหรือเปล่าก็ได้ประมาณนั้นแหละเนาะ ภาพนี้วาดสวยมากครับทุกคน อันนี้คือแบบตรงโจทย์มากนะฮะ สวยมาก ผมว่าเขาน่าจะชนะนะฮะ นี่ผมให้ภาพนี้นะฮะ และนี่ก็เป็นผีของเรา <laughs> มันผีไหมเนี่ย ผมพยายามให้มันแบบดูเป็นผีนะ แต่มันได้เท่านี้จริงๆ อุ้ย อันนี้สวยมาก ต้องให้นี้นะฮะ สองภาพนี้ คือห้องนี้ถือว่ามีคนเก่งเยอะอยู่นะ โอเค
Hello.
ฉันน่ารักไหม <laughs> น่ารักน่ารักให้ให้ให้ ผมให้ ผมชอบภาพนี้นะ ผมให้เขาเลย อ่าฮะ ขอบคุณครับ <laughs> ถึงมันจะดูไม่ค่อยจะเป็นผีก็เถอะ แต่ขอบคุณครับ โอเคฮะ เราก็มาอยู่ห้องที่สองกันนะฮะ โจทย์ก็คือ วงดนตรี อือหือ โจทย์นี้ถือว่าเข้าข้างเรามากเลยนะฮะ เพราะว่าวิตตี้ก็เป็นนักร้องอยู่แล้ว เพราะงั้นไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยฮะ เรามาวาดกันเลยดีกว่า โอเคฮะสำหรับภาพที่สอง วงดนตรี ซึ่งแน่นอนฮะ คอนเซปต์ตัวละครจากเกม Friday Night Funkin' นะครับ มันเป็นเกี่ยวกับดนตรีอยู่แล้ว ผมก็ไม่ต้องอะไรมากเลยฮะ วาดวิตตี้ถือไมค์ร้องเพลงปกติเลยนะฮะ แต่สิ่งที่ผมจะทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้น นั่นก็คือสีที่ฉูดฉาดกว่าเดิมนะครับผม ใช่แล้วผมจะเล่นสีให้เยอะที่สุดนะฮะสำหรับภาพนี้ เน้นสีสดเน้นความเท่ โอเคฮะสำหรับภาพนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่า โอเคฮะ เสร็จแล้ว <laughs> วงดนตรีคือแบบโจทย์นี้ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะฮะ เพราะว่าเราวาดวิตตี้ร้องเพลงก็ถือว่าเป็นนักร้องเดี่ยวป่ะ <laughs> อันนี้ผมให้คนนี้นะฮะ ดีดกีตาร์ อืมอันนี้ก็ภาพน่ารักมากครับทุกคน อันนี้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ผมให้ภาพ อืม ให้นี้ดีกว่า เขาสวยนะฮะ แต่ภาพนี้มันตรงโจทย์นะ โห ภาพนี้เป็นอนิเมะเลยนะฮะ ว้าว ผมให้อันนี้แล้วกัน โอเค อันนี้กีตาร์ ผมให้กีตาร์นะฮะอืมสำหรับภาพนี้ผมให้คนนี้นะ เพราะว่าเขาดูสื่อได้ตรงโจทย์ที่สุดนะครับ โอเคสำหรับภาพนี้ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีครับ <laughs> เกือบใช้เวลาไม่ทันแน่โอเคฮะเรามาดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่าอือฮึ โอเคฮะเราก็มาอยู่กันในห้องที่สามกันแล้วนะฮะโจทย์ก็คือเค้กอือหือเค้กกับวิตตี้ <laughs> มันเข้ากันไหมเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะเราก็จะมาวาด moment ใหม่ๆของเขาบ้างนะฮะก็มีคิดบ้างนิดนึงแล้วแหละเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคฮะสำหรับภาพสุดท้ายนั่นก็คือโจทย์เค้กก็ก่อนหน้านี้สองภาพแล้วก็มาแนวดุดันกันแล้วนะฮะสำหรับภาพนี้เราก็จะมาเข้าโหมดน่ารักน่ารักของวิตตี้หน่อยจะสื่อว่าในความโหดของเขาก็ยังมีความน่ารักน่ารักอยู่นะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าในเกมจริงจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็จะวาดเป็นวิตตี้นะฮะกำลังถือเค้กมา happy birthday ใครสักคนนะครับด้วยท่าทางที่ร่าเริงสำหรับเทคนิคภาพนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆเลยเนาะใช้สีแค่สองระดับแต่ก็จะใช้สีไปทางโทนพาสเทลนะครับเพื่อให้ภาพนั้นมันดูน่ารักแล้วก็สบายตานะครับผมส่วนอุปสรรคของภาพนี้นะฮะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นครับมีคนมายืนบังทำให้ผมต้องโยกย้ายใส่สะโพกซ้ายขวานะฮะในการหลบเพื่อที่จะวาดภาพให้ทันเวลา <laughs> ประมาณนั้นครับสำหรับภาพนี้ไปรับชมกัน โอเคฮะก็ประมาณนี้นะฮะวิตตี้เวอร์ชั่นถือเค้กเนาะ <laughs> เป็นภาพแบบน่ารักน่ารักง่ายๆนะฮะพาสเทลพาสเทลหน่อยๆถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศวิตตี้ให้มันแบบจากโหดให้มันดูน่ารักขึ้นนะฮะนี่รู้สึกเราจะวาดแหวกแนวอยู่คนเดียวเลยนะนี่ผมให้ภาพนี้นะเฮ้ยอันนี้ก็สวยนะแต่อันนี้มันน่ารักนะฮะให้เพราะความน่ารักล้วนๆเลยอือดูทุกคนก็วาดสวยใช้ได้นะจะเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าวาดเป็นก้อนเค้กกันนะฮะแต่เราวาดเป็นแบบตัวอะไรไม่รู้ถือเค้กมาเลยนะ <laughs> อืมว้าวผมให้ภาพนี้นะฮะเค้กสีแดงใช้ได้ใช้ได้ผมให้ภาพนี้นะฮะถ้าให้ผมเดานั่นก็คือเค้กรสกาแฟไม่ก็มอคค่านะฮะสำหรับภาพนี้ผมให้อันนี้นะฮะยังไงผมก็ชอบของเขานะถือว่าสวยมากเลยอืม โอเคฮะเราก็ชนะนะฮะสำหรับวิตตี้เวอร์ชั่นมุ้งมิ้งที่จริงก็อยากวาดแบบเป็นคนนะแต่ว่าไม่รู้จะวาดมันเป็นยังไงนะฮะ โอเคฮะก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนหน้านี้ผมก็วาดไปบ้างแล้วแหละแต่ไม่ได้อัดนะฮะเป็นการวอร์มมือแล้วก็มาอัดจริงๆสามภาพสุดท้ายก็ถือว่าชนะทั้งสามภาพเลยนะฮะแล้วตอนนี้ก็มีเพชรอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเพชรแน่ ครั้งนี้เราจะไปที่เฉลียงนะฮะเราจะทำการโปรโมทภาพนะครับเอาภาพอะไรดีเอาเป็นว่าเอาสองภาพนี้แล้วกันนะฮะเป็นวิตตี้ร่างวิญญาณแล้วก็เป็นอันนี้นะฮะเงินเหลือสามสิบเจ็ดบาทช็อปได้ไหมเนี่ยช็อปได้นะฮะซื้อทรงผมได้ <laughs> ใช้ตังค์ยังไงให้คุ้มค่านะครับได้ทรงนี้นะครับผมแล้วก็หมดเหมือนเดิมก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ